สวัสดีครับ วันนี้เราทีมงานโคราชโซล่าเซลล์นะครับ วันนี้เรามาติดตั้งโซล่าเซลล์ที่สระบุรีนะครับผม อันนี้จะเป็น submerse อ่าหนึ่งพันหนึ่งร้อยวัตต์นะครับผมของ Enduro นะครับ ใช้แผงสี่แผงนะครับ อันนี้จะเป็นแผงโมโน half cell ของ Qcell นะครับผมอย่างดี สี่ร้อยสามสิบ วัตต์นะครับผมวันนี้ใช้สี่แผงนะครับผมขับ submerse แรงครึ่งของ Enduro นะครับท่อออกสองนิ้วนะครับผม อันนี้กำลังทดสอบน้ำอยู่นะครับ ตัวนี้หย่อนตัวนี้หย่อนลงไปสี่ท่อนนะครับนี่นะครับเป็นท่อสองนิ้วนะครับ <laughs> กำลัง <laughs> กำลังเล่นน้ำอย่างสนุกเลยครับ อันนี้กล่อง control ของ Enduro นะครับ ครับผมทดสอบน้ำอยู่นะครับผมน้ำแรงนะครับเต็มท่อ <laughs> อ่าครับผม อ่า ครับผม อ่าครับ อันนี้จะทำสวนอ่าอินทผลัมนะครับผม ลูกค้าท่านใดสนใจติดตั้งก็ติดต่อเรามาได้นะครับ ศูนย์ แปด สาม เก้า หนึ่ง ห้า สี่ ห้า สาม หก นะครับ โคราชโซลาร์เซลล์ครับผม